สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์ในทะเลแดงกันดีกว่า ก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในข่าวช่วงหลังๆมาเนี่ยถึงแม้ว่าเหตุการณ์จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่สงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนกาซาแต่ข่าวหลังๆเนี่ยมีแต่ข่าวการลุกลามของสงครามหมดเลยถูกไหมการโจมตีเรือสินค้าของฮูตี การที่อเมริกาและอังกฤษนั้นได้ร่วมกันโจมตีโต้กลับด้วยการใช้เครื่องบินเนี่ยไปทิ้งระเบิดตามจุดต่างๆในเยเมนสงครามมันดูจะลุกลามไปหมดเลยอ่ะล่าสุดอเมริกาเนี่ยเพิ่งโจมตีไปที่อิรักนะครับผมกลางกรุงแบกแดดเลยส่งโดรนไปเนี่ยโจมตีจัดการฆ่าหนึ่งในผู้นำกลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนโดยอิหร่าน แล้วก็มีการโจมตีเป้าหมายในอิรักกับซีเรียอีก แปดสิบห้า เป้าหมายที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยเราคงจะบอกได้เลยว่าสงครามเนี่ยมันเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกทีแล้ว และณวันนี้เองเนี่ยนะครับผมทาง อี ยู เองอ่ะก็จะเข้าร่วมปฏิบัติการที่ทะเลแดงด้วยครับ โดยทางเยอรมันเองเนี่ยได้ส่งเรือรบฟริเกตของเขาออกเดินทางออกจากอ่าวที่วิลเฮมเฮเวนเพื่อจะมาร่วมภารกิจในทะเลแดงที่จะมาจัดการกับกลุ่มฮูตีนะครับ โดยเยอรมันเองเนี่ยจะไม่ได้เข้าร่วมในการจู่โจม air strike ด้วยทำให้มีแค่สหราชอาณาจักรแล้วก็สหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่จะเข้าโจมตีใส่ฝั่งของฮูตี แต่ทีนี้เองเนี่ย อี ยู ก็ไม่ได้มากันเล่นๆเฉยๆนะครับผมก็มีการร่วมมือกันระหว่างทางฝั่งของเยอรมันและชาติยุโรปอื่นๆที่จะนำกองเรือเนี่ยมารวมกันและถูกนำโดยอิตาลีเพื่อมาปกป้องเส้นทางการค้าบริเวณทะเลแดงให้รอดจากการโจมตีของกลุ่มฮูตี แต่ทางภารกิจของยุโรปนี้เองเนี่ยจะไม่ใช่ภารกิจแบบ active นะครับผมที่จะไปโจมตีฝ่ายฮูตีเลยแต่จะมาป้องกันเฉยๆถ้าเกิดว่ามีการโจมตีเข้ามาเนี่ยก็พร้อมจะสกัดกั้นและอาจจะสามารถตอบโต้กลับไปได้แต่หลักๆแล้วจะไม่เป็นผู้โจมตีไปก่อนนะครับณตอนนี้เองเนี่ยเรือของเยอรมันเองก็ได้เตรียมพร้อมแล้วก็ออกเดินทางจากอ่าววิลเฮมเฮเวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเรือเฮเซนเองเนี่ยนะครับผมจะมีลูกเรือกะลาสีอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ คนและเรือลำนี้เองมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันการโจมตีการก่อการร้ายต่างๆมีการเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นการติดเรดาร์อุปกรณ์ต่อต้าน missile อะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับสามารถป้องกันเรือได้จากทั้ง missile เองก็ดีโดรนเองก็ดีหรือแม้แต่เรือที่เป็นเรือคามิคาเซ่ที่จะพุ่งเข้าชนเรือรบเนี่ยก็สามารถป้องกันได้มีการติดตั้งเรดาร์ระยะใกล้มีการติดตั้งเรดาร์หลากหลายรูปแบบนะครับผมและสามารถเคลมได้เลยนะว่าป้องกันภัยต่างๆได้เนี่ยในระยะสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร การมาถึงของกองทัพเรือสหภาพยุโรปเองเนี่ยก็น่าจะทำให้เส้นทางการค้านั้น ปลอดภัยมากขึ้นและกลุ่มฮูตีเนี่ยก็น่าจะซ่าน้อยลงเลยครับแต่ถามว่าจะหยุดไปเลยไหมเนี่ยคงตอบได้ยากนะครับผมเดี๋ยวคงต้องรอดูสถานการณ์จริงกันอีกทีเพราะว่าภารกิจของ อี ยู เองเนี่ยจะเริ่มในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวจะมีการสรุปกันอีกทีที่กรุงบรัสเซลส์ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยภารกิจจะเป็นยังไงหรือว่าจะมีการแก้ไขอะไรยังไงบ้างแล้วเมื่อประชุมกันเสร็จแล้วในวันที่ สิบเก้า นี้เองก็จะตัดสินออกมาเป็น Final Decision แล้วนะครับผมว่าจะเริ่มภารกิจยังไงภารกิจนั้นจะมีขอบเขตยังไงกันบ้างแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมภารกิจนี้เองเนี่ยได้ถูกตั้งชื่อเอาไว้ว่า Operation Aspides ซึ่งแปลว่าโล่ในภาษากรีกครับผมถ้าฟังดูแล้วเนี่ยมันก็คงจะเดาไม่ยากหรอกว่าขอบเขตมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับหลายๆฝ่ายก็มองกันไว้แล้วว่ามันคือภารกิจป้องกันแต่ก็เป็นการเข้าร่วมและสามารถลดความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในทะเลแดงได้ถ้าฮูตียังกล้าซ่าอีกเนี่ยนั่นแปลว่าสงครามนั้นจะต้องลุกลามขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าท่านโจมตีมาเราป้องกันป้องกันเรื่อยๆเนี่ยอันเนี้ยมันเริ่มจะเห็นสัญญาณแล้วว่าไม่ได้มีวี่แววว่าจะหยุดเลยแต่หลายๆฝ่ายเนี่ยก็คาดการณ์เอาไว้ว่าการมาถึงของกองเรือของสหภาพยุโรปจะทำให้สถานการณ์ในทะเลแดงสงบลงโดยภารกิจตรงนี้เองเนี่ยจะครอบคลุมอยู่ที่ทะเลแดงแล้วก็รวมไปถึงอ่าวเอเดนด้วยนะครับและนี่ก็คือรายละเอียดของข่าวนะวันนี้ที่เราได้นำมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขและได้ความรู้มานั่งคิดวิเคราะห์กับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับรายการ Politic World Thailand นะครับ